มนะครับซึ่ง 3 กลุ่มที่จะได้รับเงินเข้าบัญชีนะครับก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้พิการและกลุ่มเด็กแรกเกิดในครอบครัวรายได้น้อย ซึ่งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคมนี้ โดยกลุ่มที่1นะครับก็คือเบี้ยผู้สูงอายุ ก็จะได้รับเงิน600ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ 60ถึง69 ปีได้600 บาท อายุ 70ถึง79 ปีได้700 บาท อายุ 80ถึง89 ปีได้800 บาทและอายุ 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาท ซึ่งข้อมูลณปัจจุบันก็ยังคงจ่ายในอัตราเดิมนี้นะครับซึ่งเรียกว่าจ่ายตามแบบขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุ ยังไม่มีการปรับขึ้นเบี้ยผู้สูงอายุแต่อย่างใดนะครับส่วนที่มีข่าวลือว่าจะปรับเป็น 1,000 บาทเท่ากันหมดหรือว่า 3,000 บาทนั้นเป็นข้อเสนอของบางกลุ่มบางองค์กรเท่านั้น ยังต้องอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาตามกระบวนการของระเบียบกฎหมายและงบประมาณต่อไปก็คงต้องไปรอลุ้นกันในอนาคตนะครับแต่ณวันนี้ยังคงจ่ายในอัตราเดิมครับ กลุ่มที่2ที่จะได้รับเงินก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการ800ถึง 1,000 บาทตามกลุ่มย่อย ซึ่งทั้งกลุ่มย่อยของผู้พิการนะครับก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนก็จะได้รับเงิน 1,000 บาท รวมถึงผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีก็จะได้รับเงิน 1,000 บาท ในส่วนของผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังคงได้รับเบี้ยผู้พิการในอัตราเท่าเดิมก็คือคนละ 800 บาท อันนี้เป็น 3 กลุ่มย่อยในส่วนของผู้พิการที่จะได้รับเบี้ยผู้พิการในวันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับ และกลุ่มที่ 3 ที่จะได้รับเงินก็คือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุ 6 ขวบในครอบครัวรายได้น้อยก็จะได้รับเงินอุดหนุนเด็กเดือนละ 600 บาทเหมือนเดิม ทั้งนี้นะครับหลายท่านก็อาจจะเป็นกังวลนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้เงินจะเข้าบัญชีตรงตามวันที่ประกาศไว้หรือเปล่านะครับข้อมูลล่าสุดณตอนนี้เช็คไปตรวจสอบไปกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยืนยันตรงกันแล้วว่า เงินจะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 9 ตุลาคมนี้อย่างแน่นอน คือเงินเบี้ยยังชีพเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการและเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยเขาจะโอนให้ท่านทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่ถ้าเดือนไหนเนี่ยวันที่ 10 ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดพิเศษนะครับทางภาครัฐก็จะโอนให้ท่านก่อนวันที่ 10 ในวันทำการ อย่างในเดือนตุลาคมวันที่ 10 นั้นตรงกับวันเสาร์เพราะฉะนั้นโอนให้ก่อนก็คือโอนให้ในวันศุกร์นะครับซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 9 ตุลาคม 63 นี้อย่างแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านสบายใจได้นะครับส่วนเวลาในการโอนเงินนะครับก็บางท่านบอกเคยได้รับเช้าบางท่านบอกเคยได้รับเช้ามืดบางท่านบอกเคยได้รับบ่ายนะครับอันนี้ยังไม่มีการยืนยันเวลาที่แน่นอนนะครับแต่วันที่ 9 ตุลาคมนี้ท่านได้รับเงินอย่างแน่นอนครับ คือเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับที่เราได้รับเงินล่าช้าอันนั้นเป็นปัญหาขัดข้องทำให้ล่าช้าไปบ้างนะครับแต่หลาย